เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
ไม่รู้จะหมุนไปหมุนมาทำไมมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย ขอเวลานิ่งๆสักสิบนาทีได้ไหม
โอเค ไหนๆก็เปิดกล้องแล้วขออนุญาตแนะนำสินค้าสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าพูดถึงเครื่องมือหรือเครื่องอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับงาน Inkjet เนี่ยอันดับต้นๆเลยหรืออันดับอันดับแรกเลยที่เราจะนึกถึงก็คือเครื่องเคลือบ ซึ่งที่เราเคยเห็นตามฟีดข่าวต่างๆไม่ว่าจะเป็น เว็บไซต์หรือแฟนเพจทั่วๆไปที่ที่ที่เขาโฆษณาอยู่นะฮะ จะมี หลายยี่ห้อหลายรุ่นมากเลยที่ที่เราได้เคยเห็นกันไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เคลือบแบบมือหมุนหรือว่าแบบอัตโนมัติ ส่วนรุ่นที่เราจะนำเสนอต่อไปเนี่ยจะมีคุณสมบัติ แตกต่างกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องเครื่องเคลือบนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูตัวไฮไลท์ที่มาพร้อมกันถึงสองรุ่น ตอนนี้นะครับเรา ขอเกริ่นถึงเครื่องเคลือบตัวที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ละสักระยะหนึ่งซึ่งเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย คงจะรู้จักกันดีแล้วก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้นะครับที่อุดหนุนสินค้าโดยเฉพาะเครื่องเคลือบตัวที่เรากำลังจะนำเสนอตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งหกห้าศูนย์ เอช หก นะครับ คนที่เคยใช้เครื่อง เคลือบมือเนี่ยแล้วลองลองใช้ตัวนี้จะติดใจกันทุกคนหรือว่าคนที่เคยใช้เครื่องอัตโนมัติรุ่นที่ค่อนข้างที่จะราคาสูงแต่พอเรามาใช้ตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเออแล้วเรา จะลงทุนสูงไปทำไมในเมื่อคุณสมบัติแล้วก็ความแตกต่างกันเนี่ยแทบไม่มีเลย นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ยสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน แต่ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดเนี่ยลดทันทีเลย เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน ประหยัดไปอีก สี่พัน บาท ซึ่งเราเอาเงินตรงนี้ไปซื้อฟิล์มเคลือบได้อีกตั้งหลายม้วนนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่เรา ไฮไลท์ในวันนี้นะครับ รุ่น หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอช หก ซึ่งตัวนี้จะหน้าตาจะคล้ายๆกันกับ ตัว หนึ่งหกห้าศูนย์ เอช หก แต่ว่า มันจะมีคุณสมบัติที่ต่างออกไปก็คือที่โดดเด่นเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ โรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาเน้นมาเลยว่า say goodbye air pump นี่ก็หมายถึงว่า รุ่นนี้ไม่ใช้ปั๊มลม ซึ่ง ใครที่ ชอบเสียงเงียบ หรืออาจจะเคยตกใจบ่อยๆ เวลาที่ปั๊มลมทำงานเนี่ย ขอเชิญมารวมตัวกันที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากรายละเอียดไว้ จะเป็นลิงก์ใต้โพสต์นี้นะครับ ตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าที่ผ่อนผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ยสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน แล้วก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับรุ่นที่ หนึ่งหกห้าศูนย์ เอช หก ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปจบที่ ซื้อในราคาเงินสด เพราะว่า save ไปอีกหลายพันบาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เจ็ด คุณสมบัติการทำงานก็จะเหมือนกับสองรุ่นที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าเออราคาเรื่องราคานี่แบบ สุดยอดมากครับตัวนี้ เออเปิดตัวอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วลูกค้าซื้อเงินสดในรถทันทีเหลือที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สนใจตัวไหนรุ่นไหนปักหมุดรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดเข้าไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ส่วน ต่อไปจะมีสินค้าตัวไหน รายการไหนที่เด่นๆ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนึงนะครับผม ครับ สวัสดีครับ